สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ของ การทำสต๊อกสินค้าอย่างง่ายเนาะ แล้วก็เป็นคลิปที่สามของวันนี้แล้วด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ ก็เลยมีเวลาว่างมาเขียนนะคะ โอเค เราไปดูกันเลยค่ะ ครั้งที่แล้วเราทำฟอร์มเข้า เนาะ ฟอร์มเข้าแล้วก็ฟอร์มออกนะคะ อ่า การสินค้าเข้าเดี๋ยวเราลองดูอีกตัวหนึ่ง กาแฟ Extreme นะคะ สอง อันที่สามก็กาแฟ Extreme อันที่สี่ อ่า เป็นซื้อเหมือนกัน เป็นซื้อแล้วก็ยาสีฟันเนาะ ซื้อมาสิบหลอดนะคะ เราลองคีย์เยอะๆหน่อย อ่า ซื้อ อ่า return ด้วยก็ได้ return สบู่น้ำนมข้าวมาห้า return ไม่เอา return ซื้อ สบู่น้ำนมข้าวมา สิบ อ้าว เมื่อกี้เราคีย์ผิด อ่า เราคีย์ออกใช่ไหมคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เราคีย์ออก ออกมันจะเยอะกว่าเข้าได้ไงเนี่ย อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว สับสนในชีวิตเนาะ คนเรา <laughs> โอเคค่ะ อันนี้เข้า เมื่อกี้เราคีย์เข้าเนาะ อันนี้เราจะคีย์ออกนะคะ แล้วก็จะคีย์ออกเป็นบางส่วนเนาะ จึ๊ดจึ๊ด อ่า เราจะคีย์อะไรออกดี วันนี้เนาะ เราจะคีย์เซลล์ เราจะคีย์ extreme ออกหนึ่งนะคะ ออกหนึ่ง อ่า แล้วเราก็จะคีย์ อ่า วันนี้เนาะ เราจะคีย์ คีย์ออก คีย์น้ำมันข้าวออกห้านะคะ โอเค พอละ อ่า นี่คือการคีย์เข้าคีย์ออกของเรานะคะ ทีนี้เวลาเราจะทำ balance เนี่ย เราต้องใช้ query query ให้เราไปที่สร้างนะคะ แล้วก็ไป ออกแบบ query ตัวนี้นะ ออกแบบเองนะคะ อันดับแรกเราจะทำ group sum ข้อมูลแต่ละตัวก่อน เพราะว่าตอนที่เราคีย์เนี่ย อ่า เราคีย์แต่ละตัวละตัวใช่ไหมคะ มันจะมีคีย์ออกหลายครั้ง หลายครั้ง เพราะฉะนั้นต้องทำ sum ก่อนว่า อ่า ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคีย์เข้าไปเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะ อ่า อันนี้เข้าเนาะ เข้า เข้านะคะ เราก็จะ sum ตาม product ไอ ดี แล้วก็ quantity นะคะ อ่า เราคลิกขวาตรงนี้นะคะ เราเลือกผลรวม ผลรวมตัวนี้ group by ก็คือ group ตาม product ไอ ดี โดยที่ให้ sum นะคะ ให้ sum ค่า อ่า save Q in อ่าเป็น Q in แล้วกันเนาะ ง่ายๆ อ่า Q in เห็นไหมคะ จะมีรวมว่า P ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะ หนึ่ง นี่มี สิบ ตัว สอง มี สิบห้า ตัว สาม มี หกสิบ ตัวนะคะ Q in เราเอาชื่อ product ด้วยไหมอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา มาลองดู อ่ะ ทีนี้เราจะมาทำ out นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มได้ตลอดเวลานะคะ out อ่า เราทำ out อันนี้เราเอาเป็นไอเดียก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าอันไหนดูยังไม่ค่อยโอเค เราก็มาปรับปรุงนะคะ อ่ะ เราทำเหมือนเดิม คลิกขวาเนาะ คลิกขวา sum นะคะ พอ sum ปุ๊บ มันจะขึ้นมา group by ทั้งสองตัว ให้เราเลือกตัว quantity ให้เป็น sum เนาะ หาผลรวมนะคะ แล้วก็เซฟไป Q out อ่า เราก็จะได้ผลรวมทั้งสองตัวทั้ง Q in แล้วก็ Q out นะคะ โดย Q out นี่ out ก็คือการออกไปเนี่ยจะ พี หนึ่ง ออกไปสอง พี สอง นี่ออกไปห้า แล้วก็ คิว สาม ออกไปหกนะคะ อ่า อันนี้เราดูว่าโปรแกรมมันจะคำนวณถูกไหมเนาะ มันจะต้องคงเหลือตามที่เราคำนวณด้วยมือนะคะ โอเค ทีนี้ balance เรามาสร้าง query อีกตัวหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาที่ query เนาะ Q in กับ out อ่ะ เพิ่มไปสองตัวเลยนะคะ out แล้วก็เพิ่ม product ไปด้วย อ่า product ไปด้วยเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเราต้องการชื่อนะคะการชื่อ เอาตัวนี้ อันนี้ให้รวมที่ product นะคะ ให้ที่ที่ product เรา product product name แล้วก็ Q Q อันนี้ก็คุณสมบัติการรวมให้รวมตาม Q in นะคะ อันนี้ให้ Q in อ่า ก็คือตามซื้อเข้าเนาะ เอาเซฟดูก่อนนะคะ ว่าผลมันจะออกไหม Q balance อ่า เป็น Q balance นะคะ อ่า ออกไหมอ่ะ Product เรามีสี่ตัว มียาสีฟัน เราซื้อเข้ามาที่สิบ ถูกไหม สิบ เราเอาออกไปสอง แล้วก็น้ำนมข้าวคือ พี ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ เราเอาเข้ามา สิบห้า เราออกไปห้า แล้วก็ พี ศูนย์ศูนย์สาม เอาเข้ามา หกสิบ เอาออกไปหก โอเค Extra ยังไม่เคยเอาเข้า แล้วก็ยังไม่เคยเอาออก มันแต่ว่าขึ้นให้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้ได้ความต้องการนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเติมนะคะ มาเติม ทีนี้เราจะเอา in กับ out ลบกันนะคะ in กับ out ลบกัน ตัวชื่อ field สองตัวนี้เราจะชื่อ field เหมือนกันเนาะ sum of quantity เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะลบกันเราต้องอ้างอิงถึงตารางแล้วก็ค่อยมาตัว field นะคะ เวลาอ้างอิงถึงตารางคือเราใส่เครื่องหมายก้ามปูวงเล็บก้ามปูเนาะ แล้วก็ชื่อฟอร์ม อ่า ชื่อ ชื่อ query ของเรานะคะ ชื่อ query ของเราคือ q in q in อ่า ปิดก้ามปูแล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจนะคะ อันนี้จะเชื่อมด้วย เป็นตัวเชื่อมด้วย ชื่อ field field ก็คือ sum of ตัวเลขตัวใหญ่ได้นะคะ sum of q u a n T I T Y อ่ะ โอเค ชอบเขียนผิดนะคะ ค่ะ อาจจะต้องลุ้นช่วยกันนะคะว่าพิมพ์ถูกหรือพิมพ์ผิดเนาะ หาที่สองนะคะ q out q out o u t เนาะ เครื่องหมายตกใจ แล้วก็ก้ามปูเปิดนะคะ ชื่ออะไร sum of quantity sum of อ่า โอเค รันได้ไหม รันดูก่อน โอเค รันได้ด้วย ถูกไหมคะ ลบดูซิ แปดสิบ หกสิบสี่ โอเค ถูกแล้วค่ะ อ่า ทีนี้พอเรา enter ไปมันถูก มันคำนวณให้แล้วนะคะ มันจะขึ้นตัวชื่อมาว่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า experience นะปะ เป็นชื่ออ่ะ เออ เป็นตัวย่อของเขานะคะ ให้เราตั้งชื่อนะคะ อันนี้เราก็จะบอกว่า balance อ่า balance นะคะ โอเค ก็จบแล้วสำหรับการทำสต็อกนะคะ อันนี้เรามาขยายให้มันละเอียดขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่ายังไม่จบตอน ตอนที่ ตอนที่เราขอบเขตการทำงานของเรา อันนี้ อันนี้ถ้า ถ้าใครจะทำแค่นี้ก็จบแล้วนะคะ แล้วก็พวกเพิ่มลบแก้ไขน่ะ ถ้าใครที่เคยทำอยู่แล้วมันก็จะ มัน มันจะเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ แต่ว่า แต่ว่าวิดีโอชุดนี้เนาะ เราบอกว่าเราจะทำ เราจะทำอันนี้ เราจะทำเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลสินค้า อ่า อันนี้เรา เราไปทำใน database เอง เรายังไม่เพิ่มลบแก้ไขเลยเนาะ รับสินค้าเข้า ซื้อคืน อันนี้ทำแล้วนะคะ จ่ายสินค้าออกทำแล้ว เสียของเหลือได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว อ่า ก็จะเหลือเพิ่มลบแก้ไขเนาะ เพิ่มลบแก้ไขก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นการเหมือนรีวิวอันเก่านะคะ อันเก่าที่เคยทำไว้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาทำใน ในส่วนของสินค้าแล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดตามกันต่อไปนะคะ งั้นก็คลิปนี้ไปแล้วค่ะ แล้ว อ่าเหมือนเดิม ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนยังไม่กดไลค์กดติดตาม ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ